เรามาดูความคืบหน้าดีกว่า
ครับ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวดีกว่าว่า ภายในวัดเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกศิษย์วัดเนี่ยนะท่านผู้ชม
ครับ
ทยอยนั่งสวดมนต์กัน โดยเฉพาะประตู 5 นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นประตูสำคัญ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย และก็การคัดกรองบุคคลอย่างเข้มงวด สื่อตอนนี้เข้าไปลำบากแล้วนะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ให้เข้าแล้วนะครับเป็นภาพของกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับที่ก็มีการทยอยเดินทางเข้าไป
ครับ
แล้วก็ทยอยเดินทางออกมาจากประตู 6 นี่เป็นภาพที่ทยอย เดินทางออกมาจากประตู 6 เพื่ออะไร เพื่อจะรอต่อแถวเข้าไปยังประตู 5 ประตู 5 นี่สำคัญนะฮะเอ๊ะลูกศิษย์วัดนี้เขาปิดหน้าปิดตากันหมดนะคุณนะฮะคืออย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเข้าไปข้างในวัดเนี่ยสื่อจะโดนจับจ้องมากนะฮะแล้วก็โดนใช้กล้องถ่ายรูปสื่อโดยตลอด แต่ว่าลูกศิษย์วัดนี้เขาก็จะปิดหน้าปิดตานะไม่ให้รู้ว่าเป็นใคร บริเวณประตู 5 เนี่ยเป็นพื้นที่ด้านใน และก็เป็นพื้นที่ของอาคารดาวดึงส์นะครับที่เชื่อว่าเป็นที่พักรักษาอาการอาพาธของธรรมชโย โดยวันนี้เป็นวันที่ 2 ที่ทางลูกศิษย์วัดพระธรรมกายและก็ผู้ศรัทธาเนี่ยมารวมตัวกัน นั่งสวดมนต์ปิดทางเข้าประตูที่ 5 โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าท่าทีนะครับของวัดก็ดูผ่อนคลายมากขึ้น ไม่มีการนำแผงเหล็กมาปิดกั้นช่วงทางเข้าประตู 5 แล้ว แล้วก็ลูกศิษย์นั่งสวดมนต์ปิดประตูทางเข้านะครับ เพียงแค่ 2-3 แถวเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็ทยอยเดินทางไปยังพื้นที่ด้านในประตู 5 เพื่อรอสวดมนต์ตอนเช้า แล้วก็ต้องมีการแลกบัตรเพื่อยืนยันตัวบุคคลแก่เจ้าหน้าที่ของทางวัดที่คัดกรองบุคคลเข้าออก รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งอย่างที่เห็นฮะพบว่าทุกคนใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าแบบนี้นะครับส่วนลูกศิษย์วัดบางส่วนเนี่ยนะครับก็ขับรถเข้าไปผ่านทางประตูที่ 6 บ้างนะฮะที่เปิดอยู่ตอนนี้ประตู 5 กับประตู 6 นะประตู 6 เนี่ยนำรถเข้าไปจอด โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดก็จะเป็นผู้คัดกรองรถยนต์ที่จะอนุญาตเข้าไปเฉพาะลูกศิษย์เท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันที่ 2 ตามที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายค้นให้กับพนักงานสอบสวนของ DSI ได้เข้าไปตรวจค้นโดยจุดที่สำคัญก็คือด่านตรวจก่อนถึงประตูทางเข้าที่ 7 ของวัด ซึ่งภาพรวมก็เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยตลอดทั้งคืนขณะที่ประตูทางเข้าพื้นที่ 196 ไร่เนี่ยนะครับอย่างที่รายงานมาถนนคลอง 3 นะครับอย่างประตู 1 ที่สามารถตรงเข้าไปยังอุโบสถแล้วก็อาคารดาวดึงส์เนี่ยทางวัดปิดประตูนี้นะครับไม่ได้ให้เข้าประตูนี้แล้วก็นำเต็นท์ที่มีโครงสร้างเหล็กนำพระพุทธรูป รูปหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญมาตั้งไว้ที่จุดนี้ปิดทางเข้าด้านนอก แล้วด้านในก็จะเป็นลูกศิษย์นะฮะนั่งสวดมนต์ ติดกับประตูยาวไปตลอดจนเต็มพื้นที่จนถึงอุโบสถเลยครับนั่นเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นด้านในครับ
กับตามภาพข่าวที่เห็นก็จะเห็นว่าคนที่มาสวดมนต์นี่เขาไม่ธรรมดานะ
ทำไมฮะ
ต้องปิดหน้าปิดตา
อ้าวปิดหน้า
อืม
นะฮะปิดหน้าใส่หมวกด้วย
บางคนใส่หมวก
อย่างที่บอกไปไง
อาจจะกลัวร้อนกลัวแดด
คือก่อนหน้านี้สื่อเข้าไปทำหน้าที่นะฮะแล้วก็
อา
ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่ละรายงานข่าวบ้างรายงานสดบ้างเขียนข่าวบ้างอะไรบ้าง
อืม
ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาวัดถือโทรศัพท์ถ่ายรูปทุกมุมเลยสมมติคุณนวินดาเข้าไปนี่ก็จะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายซ้ายถ่ายขวารายงานอยู่ก็
อารายงานไม่ได้เลย
ถ่ายสคริปต์ถ่ายอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดผู้สื่อข่าวก็แบบอะไรกันจะถ่ายเลยเยอะแยะทั้งที่ลูกศิษย์ที่มาถ่ายทุกคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ปิดหน้าหมดไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นว่าเป็น
อืม
ใช่ครับ
อะไร นะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามกลับไปว่านี่เป็นหวัดกันทั้งวัดเหรอ
<chuckles> เออ
นะฮะทำไมต้องปิดขนาดนี้
ทางวัดเขาก็อ้างว่ามันมีการก่อสร้างมันมี
อ
โอ้โห
เรื่องของฝุ่นละออง
ื ม
นะฮะ
แต่พอไปดูในพื้นที่ก็คือก่อสร้างอยู่ไกลมากที่สำคัญคือวัดนี้วัดใหญ่โตมีอาคารต่างๆมากมายไปสวดมนต์กันในอาคารก็ได้
ใช่ไหมฮะทำไมต้องมาสวดข้างนอกขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นก็
ครับ
ค่ะ
เป็นท่าทีแล้วก็สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้น